ครับทุกท่านไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่วันนี้พี่เพชรก็จะมาดูเมล็ด เบญจมาศที่เราเก็บมาจาก ที่เก่านี่เห็นไหม เบญจมาศ มีดอกเบญจมาศแล้วก็อันนี้จะเป็น ดอกทานตะวันนี่เห็นไหมเมล็ดทานตะวันที่มันแห้งพี่เพชร จากการรอบนั้นอะที่เก็บเมล็ดมันมา อันนี้ก็เป็นดาวเรืองเด้อ ดาวเรืองเดี๋ยวพี่เพชรจะ ทำเมล็ดมัน แล้วก็จะไปหว่าน ให้ทั่วเลยเพราะมัน จะได้ขึ้น มันจะบานตอนหน้าหนาวพอดี รับปลายฝนต้นหนาวพอดีเด้อ นี่เห็นไหม เราตากแห้งได้ เต็มที่แล้ว นี่ ไปเดี๋ยวไปดูกันต่อเด้อ นี่ ตรงนี้คือ พี่เพชรเอามาจากนั่นเด้อนี่พวงไอ้ดอกทองอุไรนี่ไหมเหลืออีก1 2 3 4 5 ต้น 5 ต้น 5 ต้นก็จะเอามาลง แนว ประมาณแนวนี้แหละนี่แนวนี้เนี่ย เดี๋ยวพี่เพชรจะจัดใหม่อยู่นี่เห็นไหม แนวเนี้ย แนวหน้าบ้านแล้วเนี่ยเตะหลังบ้านแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ก็มีมะยม2 ต้นเด้อมะยมพี่เพชรจะเอาไปลงนู่นตรงเป็ดนั่น นี่ตรงนี้ก็นี่กำลัง จะจัดการกับมุมนี้ นี่ เห็นไหม ตอนนี้ก็เอามาลงใหม่แล้ว นี่คืออีก2 ต้นเพราะว่าข้างล่างเพิ่นมีมดอยู่ เอาออกให้มดเพิ่นไต่ออกหนีก่อน นี่เห็นไหม เมื่อวานพี่เพชรก็จัดตรงนี้นี่เห็นไหมเป็นแนว รั้วทางเดินเข้านู้นนะเดี๋ยวจะจัดมุมสวยๆเลยวันนี้ นี่ และที่สำคัญตอนนี้คือ น้ำพุเรานี่พี่เพชรเอาปลั๊กลงมาแล้วเด้อนี่ปลั๊กอยู่นี่ นี่เห็นไหมวันนี้ว่าจะลองช่วงบ่ายๆนั่นแหละลอง น้ำพุซะหน่อย ส่วนตรงนี้ก็ สวน ดอกกุหลาบที่พี่เพชรเอามาลงดินไว้เห็นไหมใส่ปุ๋ยแล้วก็บานเริ่มบานแล้วเด่น บานหลายดอกอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ดอก9 ดอกที่บานนะ ก็บานเลข9พอดีเลยเนาะ นี่ตรงนี้ก็เป็น ต้นไม้ที่พี่เพชรเอามาลงไว้ นี่อีกมุมหนึ่งเด้อ นี่ไปดูกัน นี่มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่พี่เพชรจะต้องจัดจะต้องทำให้มันสวยนี่เห็นไหม ตรงนี้ก็เป็นมุมกล้วยไม้สวนกล้วยไม้ นี่ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวมุมนี้เอาไว้ก่อน เดี๋ยวจัดมุมฝั่งโน้นก่อน นี่ตอนนี้ดอกไม้ก็เริ่มบานแล้ว หอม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  เป็นไม้กลิ่นเด้อไม้กลิ่นหอมนี่เห็นไหม พี่เพชรเอามาลงไว้ตรงขอบสระแล้วนี่มันจะได้เป็นกลุ่มเป็นก้อนกันเวลามันบานมันจะได้หอม เชื่อไหมว่าผีเสื้อมาเพียบเลยเด้ ผีเสื้อบินมาตอม ดอกมงดอกไม้ ต้นมงต้นไม้ที่พี่เพชรปลูกไว้น่ะเห็นไหม <coughs> เพิ่นมาตอม เนี่ยวันนี้ก็จะปล่อยน้ำเข้า ไล่ให้น้ำมันใสนะเดี๋ยวพี่เพชรจะไปเปิด ตรงปากทางอยู่เห็นไหม อากาศตอนที่สายวันนี้เราก็จัดสวนเหมือนเดิมทำบ้านเราให้มันสวย ให้มันน่านั่งน่าเล่นมองไปมุมไหนก็ สวยสดงดงามให้มันสบายหูสบายตา นี่ตอนนี้พี่เพชรก็จะจัดเด้อ นี่แหละต้นไม้ก็กำลังลงดินไปก็กำลังจะ แตกหน่อแทงยอดขึ้นมาใหม่ เห็นไหมนุ่น บรรยากาศตอนสายๆ ก็จะประมาณนี้แหละ โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่ชมคลิปชมโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชรเด้อ และเด็กๆของเราขอบคุณเด้อไปสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย